อิสระ channel คุณเห็นโพสต์นี้หรือยังผมไปเจอมาใน TikTok เนี่ยเพื่อนๆใน TikTok เขาโพสต์เอาไว้เนี่ยมาดูสิน้องขุยอันพิมพ์ว่ารักคุณนะ มันหมายความว่ายังไงเนี่ยทำให้ FC ใจชื้นอีกแล้วนะ บ่มีอย่างมั้งน้องอาจสิพิมพ์ว่ารักพี่เบลหรือรักพี่ก้อง หรือรัก FC ทุกคนก็ได้ หรืออาจสิรักแม่ทัพก็ได้อย่าฟ้าวคิดไป มันไม่ได้นะอิสระดู FC เขาคิดไปไกลแล้วนี่ มาดูคอมเมนต์นี่เขาบอกว่ารับทราบนายหญิง และอีกคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าหวานเจี๊ยบ และอีกต่อมาก็บอกว่ารับทราบ และอีกคอมเมนต์หนึ่งก็บอกว่าบอกใครเอ่ย และคอมเมนต์ต่อมาตาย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  และก็อีกคอมเมนต์ต่อมาบอกรักเบลนั่นแหละเนอะคอมเมนต์ต่อมาอยู่สองคนบอกรักใครนะ ก็เอาเป็นว่ารัก FC ทุกคนก็แล้วกันนะอิสระ เรื่องความรักก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของแม่ทัพกับน้องทานตะวันสองคนก็พอ พวกเราเป็น FC ก็ดูไปแบบนี้ให้มีความสุขก็พอนะ ถึงน้องสิพิมพ์ว่าฮักไผกะซ่างเฮาเป็น FC เฮาเห็นน้องพิมพ์จังซี่เฮาก็มีความสุขแล้ว อาณาจักรชาลีก็มีความสุข FC ทุกคนมีความสุขเบิด
ใครอ่ะ มึงมานอน มึงไม่กะจะไปนอนโรงแรมเหมือนคนอื่นเลยหรือไง เขาไม่คิดว่าพวกพี่แบบทำงานมาเหนื่อยๆ ฟังเสียงที่อะไร